ใครเห็นก็ว่าสุดยอดลูกหาบภูกระดึงแบกของเยอะมากกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้เผยคลิปของลูกหาบภูกระดึงรายหนึ่งที่กำลังแบกสัมภาระของนักท่องเที่ยวแต่ที่น่าสนใจเพราะไม่ได้มีแค่กระเป๋าแต่มีถังแก๊สมาด้วย2ถังโดยลูกหาบรายนี้ได้แบกลงภูคนเดียวโดยชาวเน็ตได้เห็นคลิปต่างเป็นห่วงร่างกายของลูกหาบว่าจะไหวไหมซึ่งบางรายก็บอกว่าลูกหาบรายนี้แข็งแรงมากทั้งนี้มีชาวเน็ตบางรายเข้ามาถามว่าเขาขนแก๊สขึ้นไปทำอะไรกันข้างบนก่อนผู้โพสต์จะมาเสริมว่าข้างบนมีร้านอาหารก็ต้องใช้แก๊สซึ่งผู้โพสต์ได้ระบุว่าลูกหาบภูกระดึง 2022 ภูกระดึงตึงไปทั้งตัวขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ